สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิ้ลชไมพรเผยชะตาแฟนขออยู่กินสามคน อดีตนางเอกเบอร์หนึ่งสุดฮอตเปิดใจเปิ้ลชไมพรสิทธิวรนันท์หลายคนคงจำได้หากย้อนกลับไปเปิ้ลเล่าว่าตอนนั้นอายุ ยี่สิบ ปีต้นๆมีแฟนและรักเขามากย้ายไปอยู่กับเขา สาม ปีครึ่งปีแรกแฮปปี้มากพอ สอง ปีครึ่งเขาเริ่มมากเสน่ห์มันก็ไปย้ำปมเดิมของเราจนล่าสุดเขาไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเหมือนจะจริงจังปีใหม่เราไปเที่ยวกันที่บ้านเขาไปเที่ยวเชียงใหม่กับผู้หญิงคนนั้นพอผ่านไปสามปีทุกอย่างมันรุมเร้าเหตุการณ์หลายๆอย่างมันทำให้เราตัดสินใจเลิกผู้ชายก็บอกอยากจะเก็บไว้ทั้งสองคนพอเราเลิกราก็ไม่กล้ากลับเข้าบ้านไปอยู่อพาร์ตเมนต์พอผ่านไป สามสี่ เดือนบอกแม่ว่าจะย้ายไปอยู่บ้านแล้วจุดนี้มันก็ย้ำความรู้สึกเราว่าไม่มีใครรักเรามากกว่าพ่อแม่ครอบครัวเราเพื่อนๆเราที่อยู่ข้างๆเราตลอดถามว่าวันนี้โสดหรือมีแฟนเจ้าตัวตอบว่าไม่โสดแล้วค่ะหัวใจสี่ห้องมอบให้กับครอบครัวเพื่อนแล้วก็บุตรสาวถามว่าที่ไม่มีแฟนเพราะว่าเคยผิดหวังกับความรักแล้วคิดว่าชีวิตนี้ไม่เอาแล้วเจ้าตัวตอบว่าเปิ้ลว่าด้วยประสบการณ์ที่เราเจอมาเพื่อนๆคนรอบข้างที่เราเห็นเปิ้ลรู้สึกว่าอยู่แบบนี้ปัจจุบันนี้เปิ้ลมีความสุขดีแล้วขออยู่เกาะแม่ไปนานๆก็ขอบคุณหม่าม้าที่อยู่ข้างเปิ้ลตลอดมาแล้วรักเปิ้ลตลอดไม่ว่าเปิ้ลจะนิสัยไม่ดีทำให้แม่เสียใจแม่ก็ยังอยู่ข้างๆพี่ชายก็ยังอยู่ข้างๆแล้วเพื่อนที่รักก็ยังอยู่ข้างๆจากหัวใจของเปิ้ลทั้งสี่ห้องไม่มีใครแทนที่หม่าม้าได้จริงๆถึงแม้เปิ้ลจะมีความรักรักเพื่อนหรือรักใครแต่หม่าม้าคือที่หนึ่งของเปิ้ลเสมอชาตินี้เปิ้ลจะขอเกาะและอยู่กับหม่าม้าไปตลอดชีวิตอย่างไรก็ตามด้านชีวิตส่วนตัวนั้นก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาประกาศว่าจะขอขึ้นคานไปตลอดชีวิตจนกระทั่งล่าสุดสาวเปิ้ลได้ออกมาเปิดใจอีกครั้งถึงเรื่องราวความรักว่าเคยคิดอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์เหมือนกันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ